ค่ะ,คะพบกับพวกเรานะคะเจ้าของแบรนด์ธุรกิจท,ที่มีชื่อว่า The Perfect Healthy ค่ะซึ่งที่มาเราจะมาพูดที่มาของแบรนด์ธุรกิจนี้นะคะว่าทำไมเป็นชื่อว่า The Perfect Healthy นะคะซึ่งมันมาจากการที่เราตั้งคำถามกับเพื่อนๆค่ะว่า มีใครชอบกินผักหรือไม่ชอบกินผักนะคะโดยส่รนตัอคีมนะคะก็จะเป็นคนที่ชอบกินผักมากแล้วก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งค่ะที่ว่าจะไม่ค่อยชอบกินผักแต่อยากรักสุขภาพอยากลดน้ําหนักนะคะก็เลยเป็นที่มาของคำา perfect healthy ค่ะซึ่งคําว่า perfect นี้มันหมายความว่าย,ย่างไงคะ perfect นี้มันจะหมายถึงเกี่ยวกับความสมบูรณ หรือไปในทางที่ดีเพราะเพราะว่าเพอร์เฟกมันเป็นภาษาสากลแล้วก็ตรงตัวอยู่แล้วค่ะส่วนคําว่าเฮลตี้นี้มันจะแปลตัวโดยการรักสุขภาพใช่ค่ะก็เลยจะเป็นเพอร์เฟกต์เฮลตี้โดยการรักสุขภาพโดยสุูมณ์แบบค่ะโดยที่มาก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน โดย่าคำว่า The Perfect Healthy นี้ก็แปลตายตัวอยู่แล้วว่าเป็นรักสุขภาพตอนแรกเราก็ว่าจะทําแค่สลัดโูกขายนะคะแต่เราก็เพิ่มเติมเป็นเครื่องดื่มสมนุนไพรเป็นเครื่องดื่มที่อดาลยปริมาณน้ําตาลน้อยลงนะคะเพื่อที่จะให้คนแก่หรือทุกเพศทุกวัยกินได้นะคะก็เลยเป็นที่มาของ The Perfect Healthy ค่ะ ส่วเราจะมาพูดถึง่าเรื่องส่วนประกอบของสลัดโลนะคะโดยเราจะให้คุณฝนอธิบายนะคะแล้วก็ประโยชน์ของสลัดโลมันเป็นยังไงบ้างนะคะเ okay, คคะสลัดโลนะคะจะมีประโยชน์มากมายเราสามารถแบบเซิร์ชในอินเทอร์เน็ตก็ได้เพราะว่าสลัดโลมันก็เป็นมีความหมายโดยตัวของมันอยู่แล้วนะคะ <c oughs> ประโยชน์ก็คือจะดูแลร่างกายลดน้ําหนักไปในตัวได้แต่ส่วนมากเนี่ยถ้าน้ําตา น้ำจิ้มเนี่ยแนะนำให้เป็นแบบสูตธรรมชาติมากกว่านะคะบางสูตรบางร้านก็จะมีแบบใส่น้ำตาลมากใส่ครีมเยอะมันก็อาจทำให้เราอ้วนได้<ช>แต่โดยรวมของอะไรนะ,ะสลัดเนี่ย<ช>ม,มันไม่มันไม่ได้อ้วนอยู่แล้วแต่มันขึ้นอยู่กับน้ำจิ้มน,น้ำจิ้มคะใช่ค่ะโดยสูตรน้ำจิ้มเราเราเรามีทั้งหมดกี่จอน,นะคะ สองซอสโดยจะมีออริจินนลแบบน้ำสลัดทั่วไปลดปริมาณน้ำตาลตัวนี้จะเป็นหวานน้อยไม่ไม่ค่อยไม่มีไขมันตัวนี้ออกรสชาติเปรี้ยวใช่ใช่ค่ะแล้วก็จะเป็นวัซาบีนะคะจะรับคุณชอบเพ็ดอะไรประมาณแล้วก็แบนใช่แบรนดเราอาจจะเพิ่มเติมมากกว่าวัซาบีคืออะไรคะที่เราจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้ก็ชิมใช่อันนี้น่าสนใจมากแล้วแล้วมันจะช่วยเรื่องในเรื่องแบบระบบขับถ่ายได้ดีมากเพราะที่กินผักเยอะ ใช่ถ้าใครท้องผูกท้องอะไรท้องอยเนี้ยก็สามารถกินได้นะคะทุกคนคโดยเราจะมาพูดถึงวัตถุดิบเกี่ยวกับตลาดนะคะโดยแจ้คุณปาล์มเป็นคนพูดค่ะว่าในส่วนประกอบตัววัตถุดิบตลาดมันมีอะไรบ้างนะคะก็ที่เราทํานะคะก็จะมีแป้งแป้งยนเวียดนามใช่แป้งแผ่นแล้วก็จะมี สลัดนะคะก็จะมีสีม่วงกับสีเขียวแล้วก็มีแค่หอนแล้วก็มีแตงกวาญี่ปุ่นแล้วก็เป็นปูอัดชายประมาณนี้อันนี้ก็คือส่วนประกอบของสลัดส่วนอ่ะต่อไปค่ะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับโลโก้ของเราะคะที่เป็นรูปหน้าตาประมาณนี้ซึ่งโลโก้ของเรานี้ก็คือตายตัวนี้คือทํามาเยอะมากคือก็กว่าจะได้โลโก้นี้เป็นเป็นที่มาของโลโก้ตัวนี้นะคะก็คือน่าจะแบบ ผ่านกระบวนการมาหลายขั้นตอนซึ่งได้มาเป็นก็คือในความหมายโลโก้ของเราซึ่งเห็นอยู่ไหมก็จะเป็นอ่ะไอ้ที่มาเป็นดำๆอยู่นั้นก็จะเป็นรูปคนออกกำลังกายใช่แล้วก็มีหัวใจนี่คือเกี่ยวกับระบบหมุนเวียนของหัวใจนะคะของเลือดใช่แล้วก็จะด้านหลังด้านหลังข้างหลังจะเป็นเกี่ยวกับพวกอาหารผลไม้ใช่ค่ะแล้วก็ในตัวตายตัวชื่อแบรนด์ของเรานะคะมัจะเป็นตัวย่อเช่น P มีตัว P F P ี H ใช่ไหมเอ้พีตัวเพอร์ก็ต้ัวตัวพีแล้วก็ตัว H แล้วก็ตัวตัว T ใช่ค่ะเราจะเป็นเพอร e ฟ t กเอลที่นะคะค่ะถ้าเราพูดผิดก็ขออภัยเพราะว่าจะขึ้นเป็นซับใช่ได้ขึ้นเป็นซับให้เพราะว่าบางทีด้วยอ่บเออหลายๆอย่างเนาะเราเรียนตั้งอะไรเงี้ยมันเบลเบๆก็อาจจะงับ ชื่อไรเราก็ไม่ได้ทุกคนก็อย่าว่ากันส่วนน้ำนะคะน้ำเป็นยังไงบ้างคะน้ำใช่น้ำเราต้องแบบผู้ผลิตนี้เราไม่ได้ทํากันแค่คนเดียวนะคะเราคิดค้นกันหลายคนตอนแรกก็เสนอหลายน้ําอยู่นะคะแต่เราทํามาแค่สองน้าก็จะเป็นน้ําตะไคร้แล้วก็น้ําอัญชันนะคะทุกคนส่วนน้ําตะไคร้ที่เราไม่ได้เอาเฉพาะตะไคร้อย่างเดียวนะคะเราจะผสมอะไรนะคะใบเตยใช่ให้มันมีกลิ่นหอมบอกกลิ่นหอมตะไคร้ แต่กลิ่นฉุนความตะไคร้เนี่ยคือแบบกลิ่นมันฉุนแรงอยู่แล้วถ้าเราใส่ใบเตยไปมันก็จะเพิ่มความหอมส่วนอัญชันนะคะแล้วก็จะมีอัญชันแล้วก็อัญชันมะนาวใช่แล้วก็ใส่มะนาวแล้วก็อย่าลืมก็คือใบเตยเพราะว่าจะได้มีกบกลิ่นแล้วก็จะแบบจะได้มีกลิ่นหอมออกเปรี้ยวๆหวานๆนิดนึงสองน้ํานี้เราจะใถามว่าใส่น้ําตาลไหมใส่ก็จริงค่ะแต่ว่าเราใส่เป็นปริมาณที่น้อยเราไม่ใส่เยอะเพราะว่าเราเน้นเกี่ยวกับสรรพคุณมากกว่า กินแบบกินรสชาติใช่ใชค่ะส่วนนะคะเราก็จะขอฝากเนื้อฝักตัวเกี่ยวกับแบรนธุรกิจของเรานะคะก็เป็น the p r o f e t healthy ด้วยเรามี4เพจนะคะซึ่งเพจแรกก็จะเป็นเพจ01นหนึก็คือของคีมนะคะจะเป็น เดอะเพอร์เฟกเฮลตี้01นะคะส่วน02ใครคะส่วน02ก็จะเป็นของคุณนะคะก็เพอร์เฟ He เฮลตี้02เหมือนกันคะ่ะค่ะแล้วก็03นะคะเป็นของไมค์ The ค่ะเดอะเพอร์เฟ e ต์เฮลตี้03ค่ะต่อไป04นะคะ04ของปาเม้ค่ะค่ะถ้าใครสนใจสามารถทักเพจเรามาได้เลยะคะ่ะไม่ว่าจะเพจไหนเราตอบแชทไว้ทุกคนคะ่ะแอดมินเราสามารถรับออเดอร์ได้ะคะ่ะ,คะแล้วกท็ทำสุดใหม่ใช่ค่ะทำสุดใหม่รับส่งเฉพาะในตัวเมือง จังหวัดบุรีรัมยานี้นะคะยังไม่เปิดเป็นทางการแบบขายส่งต่างจังหวัดได้นะคะคค่ะส่วนเรื่องของราคานะคะน้ําเครื่องดื่มของเราจะขายในราคาที่ขวดละสิบบาทใช่ค่ะแล้วส่วนสลัดโลนะคะเราก็จะขายอยู่ในราคาที่สามสิบเก้าบาทนะคะเพิ่มเติมค่าส่งนี้ขึ้นอยู่กับว่าในตัวเมืองหรือนอกเมืองนี้เพราะในจังหวัดบุรีรัมยใช่ค่ะสําหรับ พวกเราก็ขอจบการรีวิวสินค้าของเราเพียงเท่านี้ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ตามอินบ็อกซ์มานะคะใช่แล้วก็เบอร์โทร093134 0992นะคะโทรมาได้เลยค่ะคค่ะขอบุณค่ะขอบคุณค่ะ